สวัสดีค่ะช่องยายวันพัทยาชาแนลนะคะวันนี้ยายวันจะมาแกงขี้เหล็กเนาะ แกงผักขี้เหล็กนะคะเนาะเรามาดูกันว่า ยังไงเนาะยายวันก็จะเริ่มเอาใบอ่อนๆนะเอาใบอ่อนๆนะเอาใบอ่อนๆนะแล้วก็ เก็บนะเก็บใบอ่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะมาต้มนะต้มก็ประมาณ3น้ำนะ FC ต้มให้มันหายขม นะเดี๋ยวยายวันจะมาแกงผักขี้เหล็กกันนะคะมาดูนะคะว่าแกงผักขี้เหล็กนะคะ เป็นยังไงเนาะยายวันพัทยาชาแนลนะคะ มาดูนะคะ มาจ้าอันนี้ก็คือน้ำสามนะน้ำสามละ ต้มน้ำที่สามละ ยายวันก็จะพอละ เดี๋ยวก็จะ เอาให้มันแห้งๆแล้วก็บีบเนาะบีบวันนี้ก็จะแกงนะ แกงใส่หมูสามชั้นทุกคนนะ แกงขี้เหล็กนะคะ แกงอุจจาระเหล็ก ไงก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเนาะ นะคะเราก็ตั้งกะทินะตั้งกะทิให้มันแตกนะคะ แตกมันแล้วเราก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยว น้ำพริก อันนี้คือ ที่เราต้มไว้แล้วนะเราต้มไว้แล้วนะนี่วันต้มไว้แล้ว เคี่ยวให้มันแตก เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยว เคี่ยวให้มันแตกก่อนนะคะเนาะ ใส่กะทิอีกหน่อย น่า ก็จะเอาหมูนะเอาหมูลงเคี่ยวนะยายวันจะใส่3ชั้น ใส่3ชั้นนะ เดี๋ยวรอมันแตกๆกัน ก็จะเอา3ชั้น 3ชั้นใส่ลงไป ปึ๊บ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 3ชั้นเคี่ยวลงไป เคี่ยว3ชั้นใส่พริกเยอะหน่อย ชอบกินเผ็ดนะ เคี่ยว3ชั้น เติมน้ำหน่อยหนึ่ง เติมหน่อยหนึ่งก่อน เคี่ยวให้หมูสุก เคี่ยวให้หมูมันสุก หมูสุกแล้วเดี๋ยวเราก็เติมน้ำนะ เติมน้ำหาง เติมหางกะทิไปเนาะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีหางกะทิแล้ว FC มันมีกะทิเป็นขวด นะ เดี๋ยวเราก็เติมหางกะทิลง รอให้มันเดือดๆแป๊บนึง มาเรามาดูน้ำเดือดแล้วไหมสีสวยๆนะยายวันก็จะใส่ขี้เหล็กลงไป ใส่ขี้เหล็กลงไปนะ จะใส่ขี้เหล็กลงไปเลยนะ ใส่ขี้เหล็กลงไป ได้3ปั้น FC ถ้าบางคนเขาก็ชอบนะ ชอบใส่หนังวัวหนังควายอะไรก็ว่าไปนะ แต่ว่าตาเขาไม่กินนะตาเขาจะเป็นคนไทยอ่ะนะ เป็นคนไทย เขาจะกิน แบบไทยๆเนาะ แต่ยายวันจะชอบแกงไอ้นี่แกงลาวนะใส่ใบยะนางนะแต่อันนี้ก็ไม่ได้หรอก ก็ใส่แกงใส่หมูสามชั้น จะเติมน้ำหางกะทินะ เติมน้ำหางกะทิให้มันเดือด เติมน้ำนะ เติมน้ำ ให้มันเดือด นู่นก็เจอคนกินแต่หมูนะเชียงรายเนาะ
มานี่ก็เจอคนกินแต่หมูอีกแล้ว แกงถ้วยใหญ่นะเนี่ยหม้อใหญ่เลย หม้อบึ้มๆเลยเนี่ย
นะคะ FC พี่น้องมาเสร็จแล้วใส่ใบมะกรูดนะ นี่ก็ใส่หมูนะใส่หมูสามชั้นนะ หมูก็แพง FC นี่ก็แกงเสร็จแล้วนะนี่เดี๋ยวเราก็มากินกันเลยนะ แกงเสร็จแล้วนะอันนี้แกงขี้เหล็กนะ ก็ไม่ใส่กะทิเยอะ ใส่กะทิเยอะก็ไม่อร่อยอันนี้เสร็จแล้วนะ ดูน้ำดูน้ำดูน้ำว้าว หมูนะ เสร็จแล้วนะคะ แกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้น นะคะ แล้วค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะเนาะเสร็จแล้วค่ะนะอันนี้คือแกงผักขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนะคะก็เป็นยังไงก็ เข้าไปชมในคลิปนะคะเนาะ อร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะกด ไลค์นะกดติดตามกด Subscribe ให้ยายวันด้วยนะคะ